กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวอาทิตย์ทั้งสองหากินอยู่ทิศลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามาเฮ็ด ยาบำรุงเนาะ หรือว่าอาหารเสริม ของนกเขาเนาะ ของนกเขาใหญ่เนาะมันว่าเนาะ เบิ่งก็เนาะ มีหยังแน่เนาะส่วนประกอบเนาะ นี่มีไข่เนาะ ไข่2หน่วยเนาะ ถ้าว่าเขาใส่เบิดหน่วยนี่เขาจะเอาใส่หน่วยเดียวก็ได้ถ้าว่าเขาใส่แต่ไข่แดงนี่จะ เอาแต่หน่วยเดียวเอาเบิด2หน่วยเนาะ หัวลงไปลงมา มียาบำรุงไก่เนาะบ่จำกัดยี่ห้อเนาะยี่ห้อใดก็ได้ ยาบำรุงไก่เนาะ เฮ็ดให้นกคึกเนาะ หัวอาหารนกเขาเนาะพี่น้อง นกเขาใหญ่นกเขาน้อยก็ได้เบิดเนาะ นกเขาสว่าก็ได้เนาะ นี่ มาเริ่มกันเลยเนาะ มาบัดนี้เรามาเริ่มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเบิดเขาก็ถอก หัวอาหารนกเขาลงก่อนเนาะ สูตรนี้เนาะสูตรนี้กินทั้งในนกกระทาและก็นกเขาใหญ่เนาะ นกเขาสว่าก็กินได้เนาะ นี่ กระทุง1 โลเลยเนาะเขาเอาเนาะ ถุง1 โลเลย วัวตัวเลยพี่น้อง ถ้าว่าให้นกกระทากินนกกระทามันจะเสื่องแล้วมันจะคันเร็วเนาะ มันก็มีส่วนเนาะ เพราะว่ามันแสบเด้ มันกินแล้วมันก็อยากอีกเนาะ <laughs> มันคือเปิดบ่ได้เนาะเป็นน้ำบ่เซียนนี่บ่เนาะ เนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้ โอ้ยโอ้ยสูง บ่ได้เนาะพี่น้องล่มเนาะ อยู่ตรงไร่ตรงหน้าเนาะพี่น้อง บ้านนอกของหน้ายามนี้ก็ออกไร่ออกนา มาหาดำนาลูกกาเนาะ แต่ในช่วงนี้ก็บ่เป็นตาสิได้ดำดอก แห้งแล้งหลาย เข้ากันเลยเนาะ ผสมเข้ากันเลยเนาะ เจ้าก็มีเสียงรบกวนหลายบ่จากลมเนาะ ลมทางกล้องเนาะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ากันเลยแหละ ไข่เนาะบัดนี้เนาะ นั่นนี่เขาสิเอาแต่ไข่แดงเนาะ เอาแต่ไข่แดงผัดไข่นี่ผัดตกก่อนเลย ไข่แดงเนาะ โอ้ยมือเดือด <laughs> มือแดงบ่ถีบเนาะ ถือกับยาไก่นี่บ่ <laughs> เปลือกมันนี่ก็ใส่ได้เนาะพี่น้อง เปลือกมันนี่เขาก็ใส่ได้เนาะ มีกลิ่นแล้วไก่เนี่ย ยังได้อยู่เนาะ ไก่ไข่นี่บ่อยากลอยไปได้เนาะ เปลือกมันเขาก็ใส่ได้เนาะ อันที่จริงเขาจะไปตากแดดก็เนาะเปลือกมันนี่เขาจึงไม่ย่อใส่นี่แต่ว่าเขาเผาเนาะ เลย บดเลย บ่ได้ตากได้หยังเลย นั่นนี่มันจะบ่กรอบเนาะ บ่กรอบก็อย่า เฮ็ดให้มันกรอบเอา <coughs> นี่ เฮ็ดให้มันมุนๆเลยเนาะ มุนๆเลยนี่ มุนเลยนี่ นกเขามันจะกินง่ายเนาะ ถ้าบ่มุนนกมันก็กินยาก นี่ล้นเลยซาวเลยนี่ แดงเบิดมือ เพิ่นแดงเบิดทีบเลยพี่น้อง ผสมให้ทั่วถึงเลยเนาะ แดงอีกครึ่งเลยแดงคักอะไรพูด บ่ต้องตื่นเนาะมันเป็นธรรมดาเนาะ ให้มันเปียกให้มันทั่วเสมอกันเลยเนาะเขาจังเอาไปตากแดดบัดนี้ ตากแดดประมาณว่ามันกรอบๆไว้เนาะ ก็สิประมาณมื้อหนึ่งหรือครึ่งมื้อนี่มั้ง ประมาณแหละสาเหตุทุกเทื่อมีแต่ครึ่งมื้อเนาะ แล้วเราก็เอามาถ่ายใส่กระปุกใส่หยังไว้สามารถให้นกเขาได้กินตลอดเป็น 2-3 เดือนพู้นเนาะ เราเฮ็ดหนึ่งเทื่อหนึ่งเทื่อ ถ้าว่านกตัวเดียววะ ได้กินถึงไงเนาะไป ตากแดดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ตากใช่เนาะบัดนี้ ตากแดดพู้นเนาะกับทางหลังเนาะ ไป นะ มีแต่กระซ้ำนี่แหละเนาะ การเฮ็ดยาบำรุงนกเขาและนกกระทาเนาะมันสามารถมันกินนำกันได้เนาะ
กุ๊กกู